เฮ้ย ทำงานไม้บ้องเนี่ยมันเหนื่อยจังเลยนะเนี่ย เอ้าลูกพี่ ไม้เต็มคันรถละ ไป ไปส่งไม้กัน
อ๋อ นั่นแหละทำไมอากาศมันร้อน ไม้มาอยู่นี้เป็นคันคันรถ ครูมองเป็นฮอนะนี่ตัวรถ รถตัดไม้
รถลูกไม้ครับ
รถวิน รถสิบล้อเนี่ยครูมองเป็นฮอ พอดีมีลานฮอ
อ้าวเฮ้ย รถเป็นไรเนี่ยอ่ะ ปะโถเอ้ย น้ำมันหมดอีกแล้ว เพิ่งเติมมาเมื่อกี้สี่สิบบาท อ้าว ข้างหน้ามีร้านน้ำชานี่ แวะไปร้านน้ำชาก่อน แล้วค่อยหาทางเติมน้ำมันกัน อ้าวเด็กๆรับแขกหน่อยจ้า
อ่ามาแล้วมาแล้ว นี่รถอะไรเนี่ย ไม่ทันฟัง
เฮ้ยแกอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ฉันก็ตามหลังแกอยู่เนี่ย แกฉันหิวแล้วอ่ะ ไปหาอะไรกินกันปะร้านชาอยู่ใกล้ๆเอง อืม เอาดิ ฉันก็หิวเหมือนกัน
ไม่ไม่จับจราจรมาไม่ถึงวันนี้ รุ่นไหนรถเนี่ยรุ่นรุ่นท็อก ในร้านเฉาก๊วยมีด้วยเหรอเฉาก๊วย อ่าตอนนี้เต้าเหยินขายแล้วตอนนี้เต้าเหยิน อ๋ออาแปะร้านน้ำชา ร้านนี้สงสัยร้านหัวมุมที่อยู่ตรงหอนาฬิกาหรือเปล่าเนี่ย อาทีวีทำอะไรบ้างทีวี เปิดเองพากเองแสดงเองเลยลูก
อาแปะอาแปะมาส่งแก๊สจ้า
อ๋อนั้นถังแก๊สเบตงสีนี้ถังแก๊สไอ้ยะ ตราดวงอาทิตย์ขึ้นครึ่งดวง
พี่พี่ เราว่ามาถึงร้านน้ำชาแล้วเนี่ย
อ๋อถังแก๊ส
แวะกินน้ำชาหน่อยปะ อ่ะ ก็ดีก็ดี กินน้ำชาก่อนหิวหิว
ตรงนี้ศูนย์รวมรถบรรทุกนี่ นะศูนย์รวมรถบรรทุก และอาหารว่างรับอาหารว่างด้วย ว่างจริงๆไอ้ยะ
อาหารมื้อนี้อร่อยจริงเลยเว้ย อ้าวชนอี
น้ำชาหรือใบอะไรนั่นน่ะที่เอามาเสิร์ฟ ฮะ เอ๊ะเห็น รู้สึกจะสอดคล้องความเป็นจริงกันทุกวันทุกวันเลยนะท่านประเสริฐศักดิ์ดูไว้นั้นเอาไปได้เลย อ่ะค่อยลดระดับลงเรื่อยๆแล้วตอนนี้จะมีพัฒนาการในเรื่องของการกิน อ่าพัฒนาการเริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้
ที่นั่ง วี ไอ พี ครับ
นี่คือวิถีชีวิตของความเป็นจริง นี่นี่ทีวีเรียกแล้วหนูไม่ไม่พูดถึงเลยเนี่ย อ๋อมาอีกคันหนึ่ง นี่ถ้าดูให้ดีนะทั้งหมดนี้จะเป็นวิถีชีวิตประจำวันจริงๆเลยแสดงได้สมบทบาทโดยไม่ต้องคิด มันมามันมาเองโดยวิถีชีวิตธรรมชาติเลย อ๋อนั่นคือวิสิตเหรออ๋อนี่ไปกิโลเมตรที่เท่าไหร่เนี่ย อ๋อไก่เบตงอ๋ออ๋อ ไก่เบตงไก่เบตง นี่รถขนไก่ดู แม่ไม่ทันได้มองข้างบน
อาแปะอาแปะไก่ที่สั่งไว้สองตัวเอามาส่งแล้วจ้า
หามาตั้งห้า แปะไม่ไปเลือกก่อนจะเอาไซส์ไหนแปะ มีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ M
ที่เอามาหลายตัวต้องไปส่งที่อื่นต่อ
ออกส่งที่อื่นต่อ ส่งตัวนี้ก็ได้เนี่ยยอมรอรับไก่ พี่หลวงถูกใจเลยบอกไก่มาส่งตัวนี้หลายตัว
อ่าเนี่ยตัง อ่ะ
อ๋อมีลูกไก่มาด้วยเหรอเบตงมีลูกไก่ด้วยเหรอ
อ้าวนี่จะไม่อยู่กินน้ำชากันก่อนเหรอฮะ เอาไม่กิน อ้าวรถสตาร์ทไม่ติด น้ำมันหมดอีกแล้ว กินน้ำชาก่อนแล้วกัน
มา เอาพวกเรา ไก่ไม่มีคนเฝ้าอ่ะ ใครต้องการตัวไหนเอาไปเลย
ไก่อยู่ในกรง เปิดทีวีดูดีกว่า มีอะไรดู อ่ะท่านผู้ชมครับ นี่รายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับ อ่ะวันนี้
ครับมาตรา สี่สิบสี่ มาแล้วครับ
เดี๋ยวแสดงเสร็จไปเก็บภาพไปเตรียมไปปรับทัศนคติก่อน วันนี้พูดถึงเรื่องการใช้พลังงานทดแทนนะไบโอดีเซลนะ ไบโอดีเซลเป็นพลังงานพระราชดำริของท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ เฮ้ยเฮ้ยดูดินายกพูดอะไรอ่ะเฮ้ยน่าสนใจดีเนี่ยเรื่องไบโอดีเซลเนี่ย เฮ้ยน่าลองทำดูนะ เฮ้ยแล้วจะทำเป็นนะ ไม่เป็นอ่ะ เอ้ามันจะไปยากอะไรลืมไปเลยว่าเรามีครูนะเรียนกศนไม่ใช่ไง เอ้าแล้วครูเราจะทำเป็นเหรอ งั้นเอางี้ไปหาครูเลยไหม
ค้างตรงนั้นแหละ ยื่น
สวัสดีครับครูสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห เอาไว้ก่อน อ่ะในวันนี้พวกเธอมาครูมีอะไร คือพวกเรารถมีปัญหาน้ำมันหมดตลอดเลย แต่เราอยากทำไบโอดีเซลแต่ทำไม่เป็นก็เลยมาขอคำปรึกษาจากครูนี่แหละ
ได้เดี๋ยวครูจะให้ส่วนผสมไปนะ อัตราส่วนคือ น้ำมันพืชที่ใช้แล้ว ห้า ห้า ห้าส่วน แล้วก็สารเคมีหนึ่งส่วนได้แก่ เมทานอล โซเดียม โพแทสเซียม เท่านี้เราผสมออกมา แล้วกลั่นออกมาทำเป็นน้ำมันดีเซลได้ต่อนะ โอเคไหม ไปนักเรียน
และแล้วเวลาก็ผ่านไปสองสัปดาห์ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
นี่เห็นไหมอาจารย์นี่เราทำสำเร็จแล้ว น้ำมันไบโอดีเซล ตามคำแนะนำของครูเลยนี่ แล้วมันจะใช้ได้จริงๆอ่ะเหรอ โอ้โห พูดอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองให้ดูเลยดีกว่า มา
เอาครูทดลอง ราดไปที่ครูแล้วก็จุด
เย้ ติดสักที
สำเร็จแล้วพวกเรา ได้ไปแล้วคันแรกอีกสามคันสี่คัน ยังไม่มี
เห็นไหมนักศึกษา ด้วยพระอัจฉริยะของด้วยพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราชาวไทย ท่านทรงห่วงใยและชี้แนวทางแก้ปัญหาพลังงานให้ชาวไทย ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพื่อคนไทยเสมอ ดังนั้นขอให้เราจงรักภักดีต่อท่านทรงพระเจริญ
หันหน้าฝั่ง
ให้เสียงภาคโดยนายพัฒนรินทร์เอี่ยมนิน อำนวยการผลิตนางวาสนาอนุสรณ์ประเสริฐ ผู้อำนวยการกศนเบตง ขอบคุณครับ